เซิร์ฟเวอร์ Nana Online สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาจำลองสถานการณ์การแจ้งปัญหาและวิธีการเก็บหลักฐานต่างๆ เพื่อส่งให้ GM ตรวจสอบนะคะ โดยวันนี้จะมาในเคสของมีผู้เล่นใช้ skill แกล้งผู้เล่นด้วยกันนะคะ เนี่ยในที่นี้จะเป็นตัว mage นะคะ เก็บเวลกับ Geographer ยิง fireball อยู่ดีๆ แล้วก็มี priest เข้ามานะคะ priest เข้ามาทำอะไร เข้ามา heal ไงคะ เขาเข้ามา heal มอนที่เรายิงอยู่นะคะ เขาเข้ามาแก้อย่างนี้นะคะ ให้เรานะคะ บันทึกหลักฐานโดยการชี้ที่ตัวละครของเขา แล้วก็กดปุ่ม print screen เนี่ย ตอนเขา heal เลย เป็นการเก็บหลักฐานขั้นแรกนะคะ คือ screenshot ต้องมีนะคะ screenshot ในการส่งให้ GM แล้วก็ขั้นต่อมานะคะ คือการใช้ระบบ Replay ของเราโดยเข้าไปที่เนี่ยกด Alternate V นะคะ แล้วก็กดที่ปุ่ม REC แล้วก็ให้เราดูก่อนนะคะว่า Option ของเราอ่ะมีการติ๊กถูกหมดหรือยัง ถ้ายังก็ให้ติ๊กถูกให้หมด แต่ถ้าติ๊กถูกหมดแล้วก็ข้ามไปเลย แล้วก็ไปปุ่ม Start พิมพ์ชื่อไฟล์ลงไป โดนแกล้งนะคะ ก็กดปุ่มนี้เพื่อเริ่มการบันทึกได้เลยน่าจะเห็นว่ามันหมุนหมุนแล้วนะ แสดงว่ามันบันทึกแล้วเนี่ย มันบันทึกแล้ว แล้วเนี่ย priest ก็ยังใช้ skill แกล้งอยู่นะคะ ซึ่ง replay ตรงนี้อ่ะจะให้ส่งไปคู่กับไฟล์ screenshot ที่เราปริ้นเมื่อที่เรากด print screen เมื่อกี้ เพราะว่าถ้าสั่งส่งไปคู่กันนะมันจะเป็นหลักฐานที่ใช้มาตัวได้อย่างดีเลย GM จะได้ไม่ต้องตรวจสอบเยอะ และเป็นหลักฐานที่หนาแน่นมาก เมื่อบันทึกเสร็จแล้วก็กดปุ่ม stop ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูกันว่าไฟล์ replay เปิดดูอย่างไร แล้วก็มีข้อเสียข้อดียังไงนะคะ